ศึกฟุตซอลโลกกำลังเข้มข้นถึงขีดสุด และทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่ทีมชาติไทย ซึ่งครั้งนี้ถือเป็นการกลับมาโชว์ศักยภาพอย่างแท้จริงบนเวทีระดับโลกหลังจากผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในรอบหลายปีที่ผ่านมา การแข่งขันรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ทั้งประเทศต้องหันมามองด้วยความหวังอีกครั้ง ไทยที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองข้ามในวงการฟุตซอลโลก กลับกลายเป็นทีมที่ทุกคนพูดถึงหลังจากสร้างผลงานสุดยอดในรอบแบ่งกลุ่มจนได้ตั๋วเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ด้วยความยิ่งใหญ่ และคู่ต่อสู้ในรอบนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากทีมชาติฝรั่งเศส ทีมที่มีชื่อเสียงทั้งในด้านเทคนิค ความแข็งแกร่งและระบบการเล่นอันเป็นเอกลักษณ์ที่เต็มไปด้วยความเป็นการละคร ทั้งลีลาการเคลื่อนไหวและจังหวะการเล่นที่สวยงามแต่เฉียบขาด แฟนบอลทั่วไทยต่างส่งแรงใจไปยังทีมฟุตซอลไทยที่ตอนนี้ถูกยกให้เป็นหนึ่งในทีมที่มีโอกาสติดท็อป สี่ ของโลกได้จริงด้วยฟอร์มการเล่นที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องและจิตวิญญาณนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่อใคร การเข้ารอบนี้ไม่ได้มาเพราะโชค แต่เพราะระบบการทำทีมที่แน่นแฟ้น และการวางแผนของโค้ชที่ปรับให้เข้ากับจังหวะบอลยุคใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยมการปะทะกับฝรั่งเศสจึงไม่ใช่แค่เกมแห่งชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ แต่คือบทพิสูจน์ศักยภาพของฟุตซอลไทยว่าจะสามารถก้าวไปสู่จุดที่เคยฝันไว้ได้หรือไม่ ตลอดเส้นทางในรอบแบ่งกลุ่มทีมไทยต้องเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งจากทั้งยุโรปและอเมริกาใต้ แต่สิ่งที่ทำให้โลกต้องหันมามองคือความเหนียวแน่นในเกมรับและความคมในจังหวะจบสกอร์ นักเตะอย่างเจษฎาชูเดชวรุษหวังสมาแอลอและจิรวัฒน์สอนวิเชียรกลายเป็นชื่อที่สื่อทั่วโลกพูดถึงอย่างไม่หยุด ทั้งสามคนทำหน้าที่ในสนามได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการสร้างสรรค์เกมหรือการยิงประตูที่เฉียบคมจนคู่แข่งต้องถอยหลัง การเล่นของทีมไทยในทัวร์นาเมนต์นี้ไม่เพียงแต่สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าในระบบการฝึกซ้อมและการบริหารจัดการของสมาคมที่เริ่มเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม เกมกับฝรั่งเศสครั้งนี้ถือเป็นบททดสอบที่ใหญ่ที่สุด เพราะฝรั่งเศสเป็นทีมที่เน้นการเล่นแบบมีชั้นเชิง มีระบบเพรสซิ่งสูง และมีผู้เล่นที่มาจากลีกชั้นนำของยุโรปที่มีประสบการณ์มากกว่า ทีมฝรั่งเศสมักจะใช้เกมรุกที่เต็มไปด้วยการเคลื่อนไหวสลับตำแหน่งรวดเร็ว และการทำชิ่งสั้นๆที่แม่นยำพวกเขามีทั้งความเร็วความแข็งแรงและความเฉียบคมในการจบสกอร์ซึ่งทำให้ไทยต้องเตรียมการอย่างละเอียดในทุกจังหวะของเกม โค้ชทีมชาติไทยได้เปิดเผยว่ามีการวิเคราะห์จุดอ่อนของฝรั่งเศสอย่างถี่ถ้วน ทั้งในเรื่องการยืนตำแหน่งการสลับตัวและจังหวะเปลี่ยนเกม ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นกุญแจสำคัญในการรับมือกับคู่แข่งที่มีชื่อชั้นเหนือกว่า ความตื่นเต้นของเกมนี้ไม่ได้อยู่แค่ในสนามเท่านั้น แต่ยังสะท้อนออกมานอกสนามด้วยเพราะสื่อทั่วโลกเริ่มให้ความสนใจทีมไทยมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากสามารถโค่นทีมอันดับสูงกว่าได้ในรอบก่อนหน้า ผู้สื่อข่าวจากสเปนถึงกับกล่าวว่า ทีมไทยคือความสดใหม่ของวงการฟุตซอลโลก เพราะพวกเขาเล่นด้วยความกล้าแรงจูงใจและมีความเป็นทีมสูงจนคู่แข่งต้องยอมรับ การที่ทีมไทยสามารถเล่นเกมรุกได้อย่างมีระเบียบแอและเล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่งนั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลจากการทำงานหนักตลอดหลายปีที่ผ่านมา อีกหนึ่งจุดเปลี่ยนของทีมไทยคือการปรับแผนการเล่นให้เหมาะกับคู่แข่งแต่ละทีม ไม่ได้ยึดติดกับระบบใดระบบหนึ่งเหมือนในอดีต การใช้ฟอร์เมชันแบบ สี่ถึงศูนย์ ที่มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาทำให้คู่แข่งอ่านเกมยาก และยังเปิดโอกาสให้ผู้เล่นทุกคนมีส่วนร่วมในการทำประตู เกมรุกของไทยในตอนนี้จึงกลายเป็นจุดเด่นที่ทุกทีมต้องระวัง และเกมกับฝรั่งเศสก็ไม่ต่างกัน เพราะหากฝรั่งเศสเปิดเกมรุกมากเกินไป ไทยอาจใช้จังหวะสวนกลับเร็วที่เฉียบคมและแม่นยำทำลายระบบเพรสซิ่งของพวกเขาได้ทันที ในแง่จิตวิทยาเกมนี้ก็มีความสำคัญไม่น้อยกว่าด้านเทคนิค นักเตะไทยทุกคนต่างรู้ดีว่านี่คือโอกาสทองที่จะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับประเทศ การติดท็อป สี่ ของโลกไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ทุกคนในทีมมีแรงผลักดันมหาศาลโดยเฉพาะผู้เล่นรุ่นใหม่ที่เติบโตมาจากระบบฟุตซอลลีกภายในประเทศซึ่งพัฒนาอย่างต่อเนื่อง พวกเขาได้รับแรงบันดาลใจจากกลุ่มพี่ที่เคยพาทีมไทยเข้าสู่รอบลึกๆในอดีตและครั้งนี้พวกเขาตั้งใจจะไปให้ไกลกว่านั้น ความสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่นในทีมก็ถือเป็นปัจจัยสำคัญ ไทยเป็นทีมที่มีความสามัคคีสูงมาก ทุกคนในทีมต่างเคารพซึ่งกันและกัน ไม่มีการแบ่งแยกระหว่างดาวรุ่งกับรุ่นพี่ ทุกคนสู้เพื่อธงชาติเดียวกันเสียงเพลงชาติที่ดังก่อนเริ่มเกมคือแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้พวกเขามีเรี่ยวแรงในการต่อสู้จนถึงวินาทีสุดท้าย ความมุ่งมั่นแบบนี้คือสิ่งที่แฟนบอลทั่วโลกชื่นชม เพราะมันสะท้อนถึงจิตวิญญาณนักสู้ของคนไทยอย่างแท้จริง สำหรับฝรั่งเศสพวกเขามีดีกรีทีมแกร่งแห่งยุโรปที่ไม่อาจประมาทได้ ด้วยสไตล์การเล่นที่ผสมผสานระหว่างความสง่างามและความเข้มข้นของเกม พวกเขามีผู้เล่นที่สามารถเปลี่ยนเกมได้ทุกเมื่อ โดยเฉพาะผู้เล่นหมายเลข หนึ่งศูนย์ ที่ถือเป็นหัวใจสำคัญของทีมเขามีเทคนิคการครองบอลเหนือชั้นและสามารถสร้างโอกาสได้จากทุกพื้นที่ในสนาม นอกจากนี้ฝรั่งเศสยังมีเกมรับที่เหนียวแน่นและผู้รักษาประตูที่ขึ้นชื่อเรื่องการอ่านเกมไว ไทยจึงต้องอาศัยทั้งความแม่นยำและความนิ่งในจังหวะสุดท้ายเพื่อเจาะประตูให้ได้ ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นบรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยความคึกคัก เสียงกลองและเสียงเชียร์จากแฟนบอลไทยดังก้องทั่วสนาม นักเตะทุกคนมีแววตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ไม่มีใครยอมให้ความกลัวหรือแรงกดดันมาหยุดพวกเขาได้ โค้ชทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์ก่อนเกมว่า เรามาไกลขนาดนี้แล้วเหลือแค่ก้าวเดียวที่จะพิสูจน์ว่าฟุตซอลไทยสามารถยืนอยู่ในระดับโลกได้จริงๆ คำพูดนั้นสะท้อนให้เห็นถึงความมั่นใจในทีมและความศรัทธาที่มีต่อศักยภาพของนักเตะทุกคน เมื่อเสียงนกหวีดเริ่มต้นการแข่งขัน เกมดำเนินไปอย่างตื่นเต้นตั้งแต่นาทีแรก ฝรั่งเศสเปิดเกมบุกอย่างหนักตามคาด แต่ไทยกลับรับมือได้ดีเกินความคาดหมาย เกมรับของไทยเล่นกันอย่างมีวินัย ปิดพื้นที่ได้อย่างแน่นหนาและรอจังหวะสวนกลับที่เฉียบคมจังหวะสวนกลับในนาทีที่เจ็ดทำให้แฟนบอลไทยเฮลั่นทั่วสนามเมื่อจิรวัฒน์หลุดเข้าไปยิงบอลพุ่งเข้าประตูชนิดที่ผู้รักษาประตูฝรั่งเศสได้แต่ยืนมองไทยออกนำก่อน หนึ่งถึงศูนย์ สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกโซเชียลมีเดียในต่างประเทศถึงกับพาดหัวว่าไทยช็อกโลกอีกครั้ง เพราะไม่มีใครคาดคิดว่าทีมอันดับต่ำกว่าจะสามารถเจาะตาข่ายทีมระดับท็อปได้เร็วขนาดนั้น ฝรั่งเศสพยายามเร่งเครื่องเพื่อเอาคืน แต่เกมรับของไทยยังคงแข็งแกร่ง โดยเฉพาะผู้รักษาประตูที่โชว์ฟอร์มเซฟลูกอันตรายหลายครั้ง จนทำให้เกมเริ่มเข้าทางทีมไทยที่คุมจังหวะได้มากขึ้น การต่อบอลของไทยไหลลื่นเหมือนน้ำและเต็มไปด้วยความมั่นใจ แต่ในนาทีที่ สิบห้า ฝรั่งเศสตีเสมอได้จากลูกยิงไกลสุดสวย เสียงเฮจากแฟนบอลฝรั่งเศสดังกระหึ่มแต่แฟนไทยก็ยังไม่ยอมแพ้ เกมในครึ่งแรกจบลงที่สกอร์ หนึ่งถึงหนึ่ง ท่ามกลางความลุ้นระทึกสุดขีด ครึ่งหลังเริ่มขึ้นด้วยการปรับแท็กติกของทั้งสองทีม ฝรั่งเศสเพิ่มการเพรสซิ่งสูงขึ้น แต่ไทยกลับแสดงให้เห็นถึงความเยือกเย็นและความเข้าใจเกมที่ยอดเยี่ยม การเล่นแบบเปลี่ยนจังหวะเร็วทำให้ฝรั่งเศสเริ่มหลุดตำแหน่ง และในนาทีที่ ยี่สิบแปด ไทยได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งจากการยิงของวรุษที่ตามซ้ำจังหวะลูกฟรีคิกเข้าไปอย่างสุดสวย ไทยนำ สองถึงหนึ่ง และเริ่มคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมด เกมเริ่มเปิดแลกกันสนุกจังหวะเข้าปะทะหนักเกิดขึ้นแทบทุกนาที แต่ไม่มีใครยอมใคร ช่วงท้ายเกมฝรั่งเศสส่งผู้เล่น Power Play ลงสนาม หวังจะตีเสมอให้ได้แต่ความแข็งแกร่งของเกมรับไทยยังคงเหนียวแน่นจนถึงวินาทีสุดท้าย และเมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ไทยสามารถเอาชนะฝรั่งเศสไปได้ สองถึงหนึ่ง อย่างสุดมันสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายของฟุตซอลโลกได้สำเร็จ หลังเกมจบเสียงเฮดังสนั่นทั่วประเทศไทยโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยข้อความแสดงความยินดี และคำชื่นชมต่อทีมชาติไทยที่ไม่ยอมแพ้ต่อทีมใหญ่ๆนักเตะทุกคนร้องไห้ด้วยความดีใจ บางคนถึงกับทรุดลงคุกเข่าด้วยความภาคภูมิใจ เพราะนี่คือชัยชนะที่ไม่ได้มาเพราะโชค แต่เพราะความพยายามความเชื่อและความเป็นหนึ่งเดียวของทั้งทีม ต่างประเทศก็เริ่มหันมาพูดถึงทีมไทยในมุมใหม่ หลายสำนักข่าวใหญ่อย่าง บี บี ซี มาก้าและเลกิเป้ต่างลงข่าวยกย่องฟุตซอลไทยว่าเป็นทีมที่น่าจับตาที่สุดในปีนี้ และมีศักยภาพพอที่จะเข้าถึงรอบรองชนะเลิศได้จริงๆ บางสื่อถึงกับเรียกทีมไทยว่า The Asian Miracle หรือปาฏิหาริย์แห่งเอเชีย เพราะพวกเขาไม่เพียงแค่เอาชนะได้ แต่ยังเล่นด้วยสไตล์ที่สวยงามและมีเอกลักษณ์ ชัยชนะครั้งนี้ยังส่งผลให้วงการฟุตซอลในประเทศไทยกลับมาคึกคักอีกครั้ง เด็กๆรุ่นใหม่หันมาสนใจเล่นฟุตซอลมากขึ้น สนามเล็กทั่วประเทศเริ่มเต็มไปด้วยผู้คนที่อยากฝึกฝันตามรอยรุ่นพี่ทีมชาติ ความสำเร็จในครั้งนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะของนักกีฬาในสนาม แต่คือชัยชนะของทั้งประเทศที่รวมพลังกันส่งแรงใจ โค้ชทีมชาติไทยกล่าวหลังเกมด้วยน้ำเสียงสั่นว่า ผมภูมิใจในลูกทีมทุกคนเราอาจไม่ได้มีงบประมาณมากที่สุด หรือชื่อเสียงมากที่สุดแต่เรามีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสนาม คำพูดนั้นสะท้อนจิตวิญญาณของทีมไทยที่แท้จริง นี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ที่พวกเขากำลังจะก้าวต่อไป เพื่อพิสูจน์ว่าฟุตซอลไทยสามารถขึ้นไปเป็นท็อป สี่ ของโลกได้จริงอย่างที่แฟนบอลเชื่อ และเมื่อแสงไฟในสนามดับลงภาพนักเตะไทยยืนโอบไหล่กันร้องเพลงชาติอีกครั้งคือภาพที่แฟนบอลทั่วโลกจะไม่มีวันลืม เสียงเพลงนั้นไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของชัยชนะ แต่คือเสียงประกาศของชาติที่บอกว่าเราทำได้ เส้นทางสู่ท็อป สี่ โลกยังคงอีกยาวไกลแต่ทุกก้าวของทีมชาติไทยในฟุตซอลโลกครั้งนี้ได้สร้างแรงบันดาลใจมหาศาลให้กับทั้งประเทศ และไม่มีใครปฏิเสธได้อีกแล้วว่าฟุตซอลไทยได้ก้าวขึ้นมาเป็นพลังใหม่แห่งเวทีโลกอย่างแท้